สวัสดีครับ วันนี้ผมได้รับสินค้าจากแอปพลิเคชันของ Fingo นะครับ วันนี้ก็จะมาแกะกล่อง ที่สินค้าได้รับ มานะครับ เป็น ก็จะแกะให้ดูก่อนนะครับ ทำการแกะ ครับ สินค้าจะเป็นอะไรนะครับ ก็ ดู ที่กล่องนะครับ เป็นหม้อชาบูนะครับ ที่สั่ง ไว้ ในแอปพลิเคชันของ Fingo นะครับ ซึ่งราคาถูกมากๆนะครับ ในราคา ไม่แพงนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ก็เป็นสินค้า ที่สั่งนะครับ ก็จะมี สองชิ้นที่ผมสั่งนะครับ ก็จะเป็น อีกชิ้นหนึ่งเป็น ที่จุด ยากันยุง นี้ สั่งมาสองชิ้นนะครับ เป็น จุดยากันยุงนะครับ ก็ แกะให้ดู อันนี้นะครับ ยากันยุงไล่ยุงนะครับ ก็จะ สั่งมา2ชิ้นนะครับ สองชิ้นนะ2กล่อง สั่งมา2กล่อง ราคา40 กว่าบาทนะครับ ในแอปพลิเคชันของ Fingo นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ในราคาไม่แพงนะครับ ตัวนี้เป็นปลั๊กเสียบนะครับ มีน้ำยานะครับ ไล่ยุงนะครับ ก็ เดี๋ยวจะมาเปิด กล่อง หม้อชาบูให้ดูนะครับ หม้อชาบู นะครับ มี หม้อชาบูนะสำหรับ ปิ้งย่างนะครับ เราทำกินอยู่ในห้อง นะครับ กับครอบครัวนะครับก็สามารถทำกินได้เมื่อไหร่ก็ทำได้นะครับ อันนี้ก็ เป็นราคาถูกมากๆนะครับ แค่ราคา300กว่าบาท ในหลายมันมีหลายราคานะครับในราคา500กว่าก็มีนะครับแล้วแต่เราชอบนะ มันมีหลายรุ่นนะครับแต่ผมเลือกในราคา300กว่าบาท ลอง มา ซื้อนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถ ไป กดที่ ลิงก์ได้เลยนะครับถ้าใครสนใจที่จะ ซื้อสินค้านะครับ ก็จะมีลิงก์ด้านล่างให้ทุกคนได้กดจิ้มไปเลือกสินค้าได้นะครับต้อง ลงทะเบียนเป็นสมาชิกก่อนนะครับค่อยมาสั่งซื้อสินค้าใน แอปพลิเคชันของ Fingo ได้นะครับวันนี้ผมก็ขอบคุณนะครับ ต้อง แนะนำแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ